จะไปเชียงรายในการเดินทางถ้าเขียน GPS นะคะว่า พิกัดจะไปเชียงรายคุณก็จะได้รับนะคะการบริการในการ เขาเรียกว่าบริการเส้นทางไปถึงเชียงรายจุดหมายปลายทางแน่นอนค่ะแต่อยากไปเชียงรายแต่พิมพ์นะคะ GPS บอกว่าจะไปที่ไหนอะสุไหงโกลกนะแล้วมันจะถึงเชียงรายไหมอะถูกไหมนะคะวันนี้หัวข้อเรียบๆง่ายๆมากนั่นก็คือการมีเป้าหมายค่ะนะคะการมีเป้าหมายแล้วมันจะต้องเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยเมื่อมีเป้าหมายและเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนมันก็จะเป็นการโฟกัสล็อกเป้าให้คุณสู่จุดหมายปลายทางได้นะคะอย่างแน่นอนนั่นหมายความว่านี่แหละนะคะจะเปรียบเทียบเนี่ยวิธีการสร้างความสำเร็จวิธีการโฟกัสมันเป็นอย่างนี้นะคะทีนี้ เรื่องการโฟกัสเนี่ยมันเป็นความสำเร็จเป็นเรื่องๆนะคะความสำเร็จเป็นเรื่องๆทีนี้มันก็ขึ้นนะคะอยู่กับตัวคุณนะคะว่าจะออกแบบในเรื่องราวของชีวิตตัวคนเองรับนะคะมือกับความสำเร็จในแบบไหนคุณเห็นไหมว่าความสำเร็จมันมีนะคะมากมายหลากหลายและเป้าหมายความสำเร็จโดยส่วนใหญ่ที่เขียนในนะคะคัมภีร์ความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็จะแนะนำเป็นเรื่องราวของความสำเร็จทีละอย่างนะคะทีละอย่างนั่นไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายและความสำเร็จของคุณเนี่ยมันจะต้องจำเจอยู่อย่างเดียวแต่มันจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณทำแบบไม่เลิกอะนะคะทำยังไงก็ไม่เลิกเพราะว่า ตรงนั้นมันเป็น ความรักที่คุณลงมือทำนะคือไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามคุณก็ยังต้องทำเรื่องนั้นอยู่ดีอะนะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวของความเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องปิดกั้นนะคะการใช้ศักยภาพทางด้านอื่นๆซึ่งนะคะตรงนั้นเป็นเรื่องราวของทักษะนะคะและก็บริหารเวลาได้มันเป็นเรื่องราวสูตรความสำเร็จเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่คุณจะนะเอามาจัดการกับความสามารถและรู้จักตัวตนได้มากแค่ไหนนะคะตัวตนได้มากแค่ไหนก็นะคะอันทั้งหมดทั้งมวลน่ะสรุปแล้วนะคะถ้าคุณมีความสุขกับไลฟ์สไตล์นะคะไลฟ์สไตล์และคุณสามารถขับเคลื่อนพลังงานจัดสรร priority เรียงลำดับความสำคัญก่อนหน้าหลังได้นะคะมันก็จะทำให้เป้าหมายไปทางชีวิตของคุณน่ะประสบสุขและประสบความสำเร็จนะคะแล้วอย่าแยกนะคะอย่าแยกในเรื่องราวความสุขความสำเร็จออกจากนะคะก็เรียกว่าทางโลกออกจากทางธรรมทางธรรมออกจากทางโลกเพราะยุคนี้สมัยนี้ทุกคนรู้ เรื่องพลังงานนะคะเรื่องพลังงานและการขับเคลื่อนพลังงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่านะคะคุณสามารถที่จะ ลุกขึ้นมาเป็น CEO ควบคุมทางด้านความคิดคำพูดและการกระทำและที่สำคัญที่สุดนะคะจงนำในเรื่องราวที่รู้ทั้งหมดเอามาลงมือทำ ถ้าคุณรู้เคยฟังเรื่องนี้เคยนะคะมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงแบบนั้นแต่คุณไม่ลงมือทำอะไรเลยมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์อะไรอันนี้คือสำคัญมากหัวข้อวันนี้คือมันเป็นเรื่องราวของความชัดเจนนะคะไม่มีความสำเร็จใดไร้เป้าหมายนะคะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายพลังงานไม่รู้จะเสิร์ฟคุณยังไงพลังงานไม่รู้จะช่วยคุณยังไงยกเป็นตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่ เป็นงานของคนระดับโลกที่ประสบความสำเร็จระดับโลกคือคนไทยที่ประสบความสำเร็จเขาก็ทำแบบนี้คนต่างชาติที่ประสบความสำเร็จล้วนก็ทำแบบนี้นั่นหมายความว่ากลับมาที่ตัวเรานะคะกลับมาที่ตัวเราเพื่อที่จะดึงศักยภาพในตัวเรานั้นน่ะมาใช้ให้มากที่สุดเพราะตัวเราเนี่ยเป็นขุมทรัพย์มหาศาลนะคะตัวเรานี่แหละคือขุมทรัพย์มหาศาลและต้นทุนของพวกเราคือเท่าเทียมกันคือมีเซลล์ในร่างกายเป็น50ล้านล้านเซลล์ ไม่น้อยนะ50ล้านล้านเซลล์เนี่ยนะคะถ้าเอาละเอียดในทางด้านจิตวิญญาณเขาเรียกแต่ละเซลล์น่ะเป็นจิตวิญญาณ นั่นหมายความว่า คุณมีจิตวิญญาณ ถึง50ล้านล้านจิตวิญญาณ เพราะเซลล์แต่ละเซลล์เขามีอิสระ เซลล์แต่ละเซลล์เขาจะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อิสระของตัวเขานะคะอันนี้คือเข้าใจในลึกๆ ของขุมทรัพย์อะนะคะขุมทรัพย์ที่หลายๆคน พอจะพูดถึงความสำเร็จพอจะพูดถึงวิธีการสร้างความสำเร็จก็จะไปอ้างว่าต้นทุนฉันนะคะไปเปรียบเทียบต้นทุนนะคะต้นทุนกับสิ่งที่แบบว่าไปเปรียบเทียบคนอื่น แต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบให้ดีเปรียบเทียบให้แฟร์นะคะเปรียบเทียบให้ดีเปรียบเทียบให้แฟร์นั่นก็หมายความว่าเขากับเราเนี่ยมีเซลล์ที่อยู่ในร่างกายจำนวน50ล้านล้านเซลล์เท่ากัน นะคะแต่การขับเคลื่อนนะคะให้เซลล์ที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยเป็นต้นทุนดั้งเดิมที่คุณได้มานะคะนี่แหละจะบริหารตรงนี้อย่างไร และกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่คุณจะต้องไปแข่งขันไปเปรียบเทียบแต่คุณจะต้องกลับมาในโลกภายในนะคะโลกภายในของตัวคุณเองพูดไปอีกทีหนึ่งก็คือพื้นฐานของการที่จะกลับโลกภายในนะคะให้พวกเราได้รู้จักนำขุมทรัพย์ที่สำคัญที่สุดตัวของตัวคุณเองออกมาใช้นั่นก็คือวิธีการในการที่จะนำความคิดความรู้สึกคำพูดและการกระทำให้มันสอดคล้องกัน และถ้ามันจะสอดคล้องกันได้มันจะทำให้นะคะเราเนี่ยนะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการนะคะไม่ใช่คิดอีกอย่างหนึ่งรู้สึกอย่างหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง ลงมือทำอีกทางหนึ่งนะคะอันนี้บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยนะคะตกหลุมพรางชีวิตตัวเราเองเยอะแยะมากมายเพราะ ไม่เคยกลับมานะคะกลางใจของตัวตนที่แท้จริงนะคะกลางใจของตัวตนที่แท้จริงเวลาจะกลับเข้ามานะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอยากจะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกกับตัวเองในการที่จะแสดงออกอะไรสักอย่างอ้าวก็ไปติดกับดักคนนั้นจะคิดยังไงกับฉันนะนะคะคนนี้ จะนินทาฉันว่ายังไงอันนี้คือการใช้ชีวิตยุ่งเรื่องชาวบ้านอีกนะคะไม่ได้มาโฟกัสกับความปรารถนาของตนเองอย่างแท้จริง เราก็จะติดกับดักกันนี้มากมายเหลือเกินนะคะวันนี้คุณทอยจี้ก็บอกว่า นี่เมื่อไหร่ที่เรานะคะสลายตัวตนเก่าและไม่ใช้ชีวิตอยู่บนหัวของคนอื่นนะคะคำพูดของคนอื่นเพราะว่าใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับเราในทางด้านนะคะดีหรือไม่ดีก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอยู่ดีนึกออกไหมคะเพราะถ้าเรานะคะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ยิน <laughs> ไม่ได้ยินนะคะก็อย่าไปเดาจินตนาการว่าเขาจะคิดไม่ดีกับเราอันนี้ก็คือนะคะเราจะต้องตัดในเรื่องเราระบบความคิดเราอย่าไปคิดนะคะเรื่องเราเกี่ยวกับใครจะทำคิดอะไรยังไงกับเราในลักษณะที่เราจะ มาดึงศักยภาพที่ตัวเราเองออกมาใช้นะคะตอนนี้โลกมันอิสระมากขึ้น นะโลกมันสนุกมากขึ้นไม่ใช่ว่าการอิสระมากขึ้นสนุกมากขึ้นนะคะมันจะทำให้ศีลธรรมตกต่ำมันไม่จริงนะคะอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่จริงต้องพูดในฐานะที่นะคะเป็นคนที่เห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะมีการเติบโตและเรียนรู้เรื่องการทำสมาธิมากขึ้นแม้กระทั่งศิลปินแม้กระทั่งกลุ่มนะและเกสกาวันนั้นเป็นทอยจี้ก็ยังชื่นชมนะเขามีกิจกรรมแข่งขันการนั่งสมาธิอึดอะนะคะมีการไม่เคยมีกิจกรรมไม่เคยมียุคไหนอะที่เกิดการแข่งขันการนั่งสมาธิอึดอะนะคะคือการเข้าสมาธิเนี่ยนะคะเมื่อเข้าสมาธิแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะมันเป็นเรื่องพลังงานที่แท้จริงนะคะแม้ว่าคุณจะทำนะคะเป็นลักษณะของการ challenge ในเรื่องราวการนั่งสมาธิแต่สุดท้ายนะคะกลุ่มทั้งกลุ่มก็คือการทำสมาธิหมู่ กลุ่มทั้งกลุ่มเนี่ยมันเป็นการทำสมาธิหมู่ ก็เหมือนกับการไปปฏิบัติธรรมตามวัดอะค่ะนะคะซึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของกิจกรรม ถ่ายทอดกันมานะคะในศาสนานะคะโดยเฉพาะศาสนาพุทธก็เป็นเรื่องดีนะคะแต่ลักษณะแบบนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องราวของการที่ทำให้เยาวชนนะคะไม่ค่อยได้เข้าไปหรือนะคะแบบไม่ค่อยอยากเข้าไป <laughs> นึกออกไหมมันก็เลยทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยนะคะ ขาด ช่องทางนะคะในการที่จะเข้าไปนั่งสมาธิในวัดหรือพื้นที่ที่ เคยปฏิบัติธรรมก่อนหน้านี้แต่ยุคนี้มันยุคออนไลน์และน้องๆนะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเห็นสื่อนะคะเป็นสื่อของการนั่งสมาธิและชีวิตดีขึ้นสื่อนั่งสมาธิสุขภาพดีขึ้นสื่อการนั่งสมาธิแล้วนะคะทำให้เขาเกิดความสำเร็จในชีวิตนะคะหลายคนก็พลิกชีวิตจากการทำสมาธิได้อย่างเพียงชั่วข้ามคืนนะคะดังนั้นกิจกรรมของวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยใครบอกว่านะคะวัยรุ่น ไม่มีศีลไม่มีธรรมคนที่พูดแบบนี้เนี่ยนะคะก็กำลังจะ กล่าวหา <laughs> กล่าวร้ายป้ายสีนะคะแทนที่จะพูดนะคะในภาษาที่ออกมาเป็นกำลังใจและเป็นภาษาพลังบวกอย่างนี้จะดีกว่าและจะเป็นมงคลกับผู้พูดด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย เรามาพลิกดูว่านะคะเรื่องราวของมิติในเรื่องของการใช้ชีวิตอ่ะมันก็ยังมีหลากหลายอยู่ดีนะคะในดีมีชั่วในชั่วมีดีเพราะมันขาดกันไม่ได้นะคะเพราะสองสิ่งนี้มันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องประสบการณ์แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเดินทางไปทางด้านไหนนะคะดังนั้นในทุกๆที่พระเจ้าอยู่หมดนะคะความรักอยู่ในเต็มไปในอากาศเลยนะคะเรื่องอากาศไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชังมอบให้ทุกคนนะคะในเรื่องราวของการจะได้ดำรงชีวิตแล้วก็หาประสบการณ์บนโลกใบนี้เนาะอันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจเทศกาลกินเจด้วยเนาะก็อนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่ กินเจในช่วงนี้นะคะหลายๆหน่วยงานนี่ก็คือทำอาหารเจให้พนักงานรับประทานเลยนะคะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยโดยเฉพาะหน่วยงานนะคะราชการนะคะวันนี้มันทอจีเห็นนะคะโอ้โหทำอาหารเลี้ยงนะคะเจ้าหน้าที่นะคะในช่วงเทศกาลกินเจก็อนุโมทนาสาธุบุญนะก็เพิ่งได้ฟังนะคะผู้ที่บรรยายเกี่ยวกับทำไมต้องกินเจทำไมต้องกินมังสวิรัตินะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องในการที่กินเพื่อจะเอาบุญนะคะแข่งบุญแข่งกุศลนะคะแต่มันเป็นเรื่องของการกินเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องพลังงานและจิตวิญญาณของนะคะการมีชีวิตที่เท่าเทียมกันนะคนสัตว์สิ่งของก็คือสสารนะคะเราเป็นหนึ่งเดียวกันและนะคะสัตว์กับเราก็มีจิตวิญญาณเหมือนกันนะคะดังนั้นเป็นเรื่องราวของการที่ไม่ได้กินนะไม่ได้กินมาอวดอ้างหรือมากินในเรื่องราวอะไรต่างๆแต่ฟังคำบรรยายของวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะเกี่ยวกับในเรื่องราวของอุดมคติในการกินเจและกินมังสวิรัติเนาะอ่ะมีมากมายเหลือเกินนะคะแต่หัวข้อวันนี้นะคะมันก็ชัดเจนของมันเองนะดังนั้นก็ฝากรายละเอียดไว้สำหรับใครที่ยังไม่มีเป้าหมายนะคะจนเดินทางมาสู่ปลายทางของเดือนตุลาเดือนตุลากำลังจะสู่นะคะสิ้นปีอีกแล้วเหลืออีกแค่2เดือนนะคะดังนั้นเป้าหมายมันเป็นเรื่องราวที่ควรหัดวาง และโฟกัสนะคะเริ่มจากวันต่อวันแล้วมันจะสะสมเป็นเดือนนะคะแล้วก็มันกลายเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เราใกล้ไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะไป เนาะแล้วอย่างที่บอกว่าเราโฟกัสไปเชียงรายนะคะนั่นหมายความว่าไปถึงเชียงรายแล้วเราจะอยู่แค่เชียงรายนึกออกไหมเราก็จะมีการโฟกัสที่ขยายตัวเพราะเราอยากเรียนรู้โลกใบนี้หรือนะคะเดินทางทั่วประเทศไทยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่นะคะเราก็จะต้องมีโฟกัสนะคะในการที่จะ ขยับขยายนะคะและหาประสบการณ์ในชีวิตเพิ่มขึ้นกับเป้าหมายที่เราจะ พัฒนาขึ้นอีกต่อไปนะคะดังนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะว่า ใครยังสงสัยในเรื่องราวของนะคะการที่จะมีเป้าหมายไปทำไมนะคะหรือจะมีความฝันไปทำไมนั่นเป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องรู้ว่านั่นคือพลังงานที่จะดึงคุณนะคะให้ออกจากพื้นที่เดิมๆนะคะแล้วไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ๆนะคะและโอกาสในการเส้นทางชีวิตใหม่ๆนั่นแหละมันเป็นการแสวงหาตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่ยังไม่เจอตัวตนที่แท้จริงนะมันก็ทำให้คุณจะขับเคลื่อนชีวิตนะคะไปแบบไหนอ่ะเพราะมันไม่มี ตัวนะคะแรงผลักดันนะคะแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนให้คุณไปสู่นะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาที่ต้องการอย่างแท้จริงนะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะเจอความฝันเจอเป้าหมายของตัวเองและนะคะเดินไปตามเส้นทางของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะและก็ร่ำรวยเงินทองแล้วเซตเป้าหมายนะคะให้ทันในปี667ใช่ไหมแต่ต้นปีที่ผ่านมาของปี65นะคะถ้ายังนะคะเร่งสปีดทันปีนี้ก็ยังเป็นปีที่คุณยังมีเวลาในการที่จะนะคะพลิกในเรื่องราวเป้าหมายของคุณให้เป็นจริงจากปี65มาสู่ปี66นี้นะคะยังเหลือเวลาอยู่แต่ก็ต้องวางแผนไว้สำหรับปี67ได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราตื่นรู้มากขึ้นเราเข้าใจกระบวนการในการที่จะสร้างชีวิตมากขึ้นดังนั้นเอาประสบการณ์ชีวิตนี่แหละค่ะเอามานะคะที่มันเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่นะคะเราเก็บสะสมไว้เนี่ยก็เอามาเป็นการฝึกฝนนะคะในบทเวิร์กช็อปในชีวิตที่มากขึ้นแล้วก็จะเซตเป้าหมายให้ยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะยังไงทุกคนก็ต้องการการเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆชีวิตนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ